สวัสดีครับผมกับผม D3X นะครับในเกม Empyrion Galactic Survival นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ในยานนะครับ เป็นยาน Mothership ของเรานั่นเอง หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆก็คือว่า Capital Vessel นะครับผม หรือว่ายาน ซี วี นั่นเองนะฮะ โอเค นะครับ ตอนนี้คือเรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวยานของเรานะครับ ไม่มีอาวุธที่จะต่อต้านกับ ศัตรูเลยนะครับ เนื่องจากว่าในคลิปก่อนๆนะครับ เราจำเป็นจะต้องนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยว่างๆที่เราจะใส่อาวุธเนี่ย ก็ทำเป็นที่จอดยานซะนะครับ สอง สองลำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดิมจะมีอาวุธอยู่หนึ่งชนิดนะครับ แต่ว่า ยานลำนี้เนี่ยเราจะเอาไปต่างวงโคจรนะครับ ก็คือไปเทียบเทียบท่ากับดาวดวงอื่นที่อยู่ไกลๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นต้องมี Warp Device นะครับ Warp Device ก็คือเป็นเครื่อง Warp นั่นเองนะฮะ ก็มันใหญ่จริงๆนะฮะ ก็เลยต้องเสียสละพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าจะวางไว้ตรงท้ายก็กลัวว่าจะโดนยิงพังง่ายเนี่ย จะบนหลังคาก็น่าจะโดนยิงพังแน่นอนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ก็เลยขุดยานมานิดนึงนะครับ แล้วก็วางลงไปข้างในเนี่ย ก็ balance ดีนะครับ สวยงามใช้ได้เนี่ย โอเคนะครับ ต่อมาคือเราจะต่อปีกให้มันยาวๆขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้วางอาวุธนะฮะ อาจจะออกเป็นยานแบบ Battle Cruiser นะครับ ใครเคยเล่น StarCraft นะครับผม ก็อาจจะเอาเป็นแนวแนวแปลนนั้นนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องการก็คือบล็อกนะครับผม เดี๋ยวเราเอาของที่ไม่ได้ใช้เอาก่อนนะฮะ อืม น่าจะ <coughs> ตรงนี้น่าจะไม่ได้ใช้ปืน เดี๋ยวนะครับ เราก็จะต่อออกไปอ่า นะครับ แล้วต่อไปยาวๆอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆเนี่ย จะได้วางป้อมแบบได้สักป้อมหนึ่งก็ยังดีเนี่ยครับ สี่คูณ สี่คูณสาม ว่าเดี๋ยวเราจะ อ่า ทำไงดีวะ น่าจะเป็นปูดออกมา เดี๋ยวขอดูความ balance แป๊บหนึ่งเนี่ย อืม ก็น่าจะ balance แล้วนะครับ อืม โอเค มันแปลกๆ <laughs> มันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวนะครับ มันแปลกๆว่ะ เอ่อ เนี่ยนะครับ ก็มันต้องทำลายเงี้ยครับ สร้างทำลายไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้วาดวาดภาพวาดแปลนไว้ในใจนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับขยายกันไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงกันตอนมันเสร็จแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้ปีกเราก็ทำได้ ทั้งสองข้างแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่ามันขาดๆเกินๆนะฮะ อาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอลองแป๊บ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันเข้ามุมอยู่แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องหมุนเพิ่ม ปึ๊บ ใส่ได้ปะวะ ไม่ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย เป๊ะเลยปะ ใช่ไหมใช่ไหม เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เฮ้ยเป๊ะเวอร์อะ เย้เท่เลยอะ อันเนี้ยอันนี้มันก็จะไม่สวยอีก เอานะครับเดี๋ยวดูมาดูผมแคสไปบ่นไปนะ <laughs> นะครับเอ่อ ถ้าเราหมุนอย่างนี้ มันก็เกินอีก ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเราลองเอาเข้ามุมแบบนี้ มันก็แปลกๆนะครับ <laughs> ตลกอ่ะ ลองเหลี่ยมแบบนี้สิ มันก็เข้ามุมได้นะครับแต่มันแปลกๆครับ โอเคเราไม่เป็นไรเราปล่อยด้านล่างไว้โบๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะติด flare ก็คือไฟกระพริบนั่นเองนะครับ ก็กะว่าจะหาสักมุมติดเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะน่าจะโอเคละนะครับ เฮ้ยดูดีอะยานอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ เราทำเองอวยเองนะฮะ ภาพ โอเค นะครับข้างล่างก็ ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยฮะ โอเคสมบูรณ์แล้วข้างหลังขอเติมต่อเติมนิดนึงครับรู้สึกมันสั้นๆไปหน่อยนะฮะ อืม ไอ้ตรงเฉียงนี่ทำไงวะเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอลอง อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้ได้อยู่นะฮะ มันก็จะเป็นโค้งมนน่ารักแบบนี้ ผมก็จะลองแต่งไปเรื่อยๆนะครับว่าว่ามันโอเคหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ตรงนี้อาจจะทำเป็นแบบนี้โผล่มาหนึ่งอันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมันหาตัวเข้ามุมไม่ได้นะ หาตัวเข้ามุมไม่ได้ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้โผล่มาแล้วก็ติด คือเราจะติดไอพ่นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยเราต้องเจาะเข้าไปสองรูนะครับ แต่ผมก็ขึ้นโครงรอไว้เฉยๆเนี่ย อ่ะ เราทำมาแล้วนะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้เครื่องเร็วขึ้นนะครับ มันก็เร็วเท่าเดิมก็คือ เอาโผล่มาดีเปล่าวะ หรือเอาเข้าไปข้างใน ถ้าโผล่มาก็มีโอกาสโดนยิงง่ายกว่า เอาเข้าข้างในดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวติดลูกกรง นี่เขาท่า โอเค ว้า ดูดีขึ้นเยอะ ไงล่ะ ขอดูระยะไกลนะครับ โอ้โห เท่ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า โอเคนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ถ้าเสียงมันเบานะครับ พอดีผมชอบ เล่นนานๆแล้วชอบเหยียดตัวนะครับ เมื่อย <laughs> ปากเลยห่างไมค์หน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ อืม ไม่รู้ว่าเจ้าตัวสามเหลี่ยมนี่มันจะเข้าได้หรือเปล่า มันเฉียงโผล่ออกมา เพราะฉะนั้นหน้าสัมผัสก็ต้องเป็นเฉียงเช่นกัน ลองก่อนแล้วกัน อ่ะเราเอาอันนี้กับอันนี้มานะครับ คราฟไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คงได้ขยับขยายกันเรื่อยๆเนี่ย ต้องเปิดเปิด jet mode ด้วยไม่งั้นคุณอาจจะล่องลอยในอวกาศได้ โอเค อันนี้ไม่เอา ลองเป็นอันนี้กับอันนี้ ลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม หน้ามันต้อง balance นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อย สวยงาม อ่ะ ขั้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะทำคือเราจะเอาอะไรมาปิดไอพ่นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันโดนยิงง่ายๆนะครับ อย่างน้อยก็คือเวลาโดนยิงไอพ่นเนี่ย ก็คือโดน โดนวัสดุอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็คือเพิ่มอายุการใช้งานของมัน อย่างน้อยสักนัดสองนัดก็ยังดีนะครับ โอเค พอดีว่าผมก็คราฟไว้หนึ่งชิ้นพอดี แต่ว่าเราต้องการเยอะกว่านั้นนะครับ อาจจะได้ตกแต่งเพิ่มเติมอยู่นะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังไงก็มันได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ ผมจะทำเพิ่มมาอีกสามชิ้นนะครับโอเค แล้วตอนนี้เราก็หิวมากแล้ว เราต้องกินอาหารสำเร็จรูปไปก่อนนะครับ <coughs> ขั้นตอนสุดท้ายในการทำนะครับ นี่เลยครับ ผมจะใส่ตะแกรงให้มันนะครับ นี่ แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ค้าแฟร์มาเลยวะ ให้ตายเถอะจอร์จลืมไปได้ยังไง นี่นะครับ เราจะมีตะแกรงปิดทั้งหมด เฮ้ย สวยอะอ๋อ สวยจุงเบย เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนในการลงสีด้วยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันเปลี่ยนโฉมไปขนาดไหนบ้างเนี่ย <coughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ ยานแม่เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอายาน landing ยานลำเล็ก landing ลงจอดได้ถึงสามคันนะครับ หรือนะครับ เราจะเอ่อ เปลี่ยนจากเอายาน เปลี่ยนจากเอายาน ที่ landing ข้างบนนะครับ มา landing ข้างล่างสองคันนะครับ แล้วตรงข้างบนเนี่ยเป็นป้อมปืนก็ได้เนี่ย โอเคสำหรับวันนี้คลิปวันนี้นะครับในการสร้างยานนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็สวัสดีครับผม